สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทย จำกัด บอมไบเสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ
กลับมาดูกันต่อครับสำหรับ Trip Ready นะครับจะหนุ่ม
ยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดเปิดออกมาเลยครับ
ปั๊บ ใส่เบรก
อ่าสายเบรกสายเกียร์
ใส่เกียร์ใส่คลัตช์นะครับ
อ่า
ต้องติดเอาไว้นะครับเพราะว่ารถตัวเก่าเนี่ย
ครับผม
ต้องพูดตรงๆนะครับว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เช็คอะไรกัน
ผ่านการใช้งานอืม
นะครับก็ติดไว้นะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับ
ครับผม อ่ะ
ใส่ลิ้นชักไว้
อันนี้สมมุติแล้วแล้ว มันถ้าของเราเนี่ย รุ่นบางรุ่นหรือว่าอะไรมันใช้ด้วยกันได้ไหมครับอาจารย์หนุ่ม
ต้องบอกก่อนว่า Vespa นะครับสายเกียร์เนี่ยใช้ด้วยกันได้ทุกรุ่น
โอเค
สำหรับสองจังหวะนะครับ
ครับ
สายเบรกนะครับสายคลัตช์ใช้ด้วยกันได้
อ่า
นะครับโอเคแชร์กันได้ครับ
แชร์กันได้โอเค อ่ะจบไปนะครับปึ๊บ
อ่า
อ่ะต่อเลยครับอาจารย์หนุ่มครับหัวเทียน
หัวเทียนนะครับ
อ่านี่
ปกตินะครับก็ซื้อติดไว้นะครับ
ครับผม
มีหัวเทียนไม่มีบล็อกจะทำยังไงครับ
อ่า
ใช้ลิ้นเลียมันคงไม่ได้นะครับ
เครื่องมือพื้นฐานครับผมอันนี้ ถ้า สมมุติใช้ไปแล้วหนึ่งอันหมดสองอันหมดสมมุตินะ
ครับ
มีวิธีอย่างไหมมีกระดาษทรายหรือว่าอะไรพอจะ
คือผมว่าถ้าสองอันหมดผมว่ารถขี่ไม่ได้แล้วหมอ
จะช่วยได้ไหม โอเคงั้นจบเลยครับ <laughs> โอเคจบเลยครับจบเลย
<laughs> จบไปครับ โอ้
อ่ะนี่นะครับวางไว้ให้ดูกันปั๊บเสร็จมีอะไรต่อครับอาจารย์หนุ่มครับ
อ่ะ
อันนี้
คิดว่าทำอะไร
ถอดล้อถอดล้อถอดล้อ
เอาเก่งมากครับ
ครับผม
ไม่ถอดล้อนะครับ ก็คือว่าล้อหลังเนี่ยมันจะมีจุดจับยึดเนี่ยน็อตตัวเดียวนะครับ
อ่าแจแหวน ครับ
ถามว่าทำไมต้องถอดล้อในกรณีที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ซีลล้อหลังเนี่ยมันเสื่อม
อ่า
น้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาทำให้เราเบรกไม่อยู่นะครับผมเคยเจอทริปหนึ่งนะครับกับแลมเบต้านะครับ
อืม ครับ
ถอดตลอดทางเหมือนกัน
อืม
ถอดมาเพื่อเช็ดน้ำมันในในดุมเบรกไม่อยู่ครับ
พอเบรกไม่อยู่อืม
เช็ดน้ำมันในดุมล้อ
ครับผม
เช็ดเสร็จแล้วประกอบไปต่อ
อ่า
เช็ดเสร็จประกอบไปต่ออยู่เงี้ย
โอเค
ก็คืออันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากนี่นะครับ
นะครับ
แจแหวนนะครับถอดล้ออ่ะเบอร์เดียวกันหมดเลยว่าจะหนุ่ม
เบอร์เดียวกันหมดครับ
ส่วนใหญ่ยี่สิบยี่สิบสอง
ของ Vespa จะเป็นเบอร์ใช่ครับจะเป็นของ
โอเค
Vespa
ได้ครับมาเลยครับต่อครับอ่ะปากแบนสี่แฉก
นะครับก็ไม่มีอะไรก็ เอาไว้
อันนี้ Around the world
ตั้งตั้งคาบูส่วนใหญ่
อะไรต่างๆนะครับ
นะครับ Around the world
อันนี้คือมือพื้นฐานของเราครับต่อครับอาจารย์หนุ่มครับ
คือพื้นฐาน
เฮ้ย เดี๋ยว เบอร์เจ็ด เบอร์หกเบอร์เจ็ด
ชีวิตเริ่มมีปัญหาครับ
อันเล็ก อันนี้ทำตั้งอะไรครับอาจารย์หนุ่ม
การเดินทางไกล
ต้องเป็นเบอร์หกเบอร์เจ็ด ครับ
เดินทางไกลนะครับ สิ่งที่จะตามมาคือนะครับ น็อตยึดสายคลัตช์มันจะเลื่อน
น็อตยึดสายคลัตช์จะเลื่อน
ก็คือมันเป็นสายคลัตช์ออกมาใช่ไหมครับหมอเป็นมือลิงปั๊บเป็นสายคลัตช์มาจับ
ครับ ครับ
มีน็อตเป็นตุ้มอันนึง
อ่าอ่าโอเค ลักษณะเหมือนจักรยาน
แล้ว
อ่ะเข้าใจครับ
ใช่ครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับ ของผมเนี่ยเคยไปเลื่อนที่เชียงใหม่
อ่า
ก็คือซัดจากนครปฐมเนี่ยฟืดไปถึงเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
เอ๊ะทำไมแบบ คลัตช์เหมือนกดไม่สุด
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
เลื่อน
ก็คือเลื่อน ตัวนี้ก็คือต้องติดไว้ตลอด
อ๋อ
ก็คือเดินทางไกลเนี่ยมันเลื่อนแน่นอน
แล้ว ทุกเวอร์ชั่นของ Vespa ในในในเวอร์ในเวอร์ชันปีต่ำตัวเก่า
สองจังหวะ สองจังหวะนะครับ
อ่า
ใช้ตัวเดียวกันหมด
โอเค
นะครับ
เบอร์หกกับเบอร์เบอร์หกเบอร์เจ็ด
ครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าใช่หกเจ็ด
อันนี้ครีมก็
โอเค นี่ครับ
ครีมก็ ไว้ทากันแดด
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครีมทาหน้าจ้ะหนุ่ม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครีมทาหน้า
อันนี้เอาไว้เวลาใส่อะไรต่างๆ เราต้องใช้พวกนี้จับอยู่แล้ว อันนี้รู้กัน
ใช่ครับ
นะครับ อ่า เราเดอะเวิร์เหมือนกันนะ
Around the world
น็อตบางตัวไม่ได้เอาไปหรือว่าอะไรยังพอที่จะใช้ครีมแล้วหมุนได้
ครีมแล้วหมุน
อืม โอเค นี่นะครับครีม จำเป็นนะครับ อ่ะ ต่อครับจารย์หนุ่มครับ
สลิงมือสอง
ฮะฮะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาแล้วเว้ย
เมื่อกี้มีสายเบรกสายคลัตช์ไปแล้วแล้วนี่สลิงคืออะไรครับ
ใส่เกียร์เอามามีหมดแล้ว สลิงมือสอง
เอาไว้ทำอะไรครับจารย์หนุ่ม
ผมต้องบอก
ทำไมต้องเป็นมือสอง
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า หลายครั้งเนี่ย
ครับ
น็อตที่ยึดท่อขาดหรือหลุด
เอาไว้ผูก
อันนี้เอาไว้ผูกโดยเฉพาะ
อ๋อ ใช้ลวดได้ไหม
ลวดเนี่ยใช้ได้ครับแต่มันไม่คลายเออมันมีการคลายตัว
อ๋อ
สลิงนี่พูดตรงๆนะบิดปุ๊บตายอย่างเดียวจะออกต้องตัดอย่างเดียว
แน่น
แน่นก็คือลักษณะ
ไปต่อได้
ลักษณะเนี่ยมันจะมีน็อตยึดระหว่างคอท่อกับ
ครับ
เอ่อ คอไอเสีย
ครับ
กรณีที่มันหลุดมันขาดขึ้นมาเนี่ยตอนเดินทางเนี่ย
อ่า ซ่อมตรงนั้นไม่ได้ ต้องใช้อันนี้ช่วยพยุงชีวิตไปก่อน
สลิงมือสองครับ
โอเค
มัดกับเสื้อครับ
อ่ะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็สายเบรกสายคลัตช์ยังไม่ได้ใช้ก็ยังพอไปถูไถ
โอ้ โหกัดฟันเลยครับ
กัดฟันเลยครับ เสียดายหน่อยนิดนึง
กัดฟันเลยครับ
อ่ะ โอเคครับ
อ่ะเหลืออีกหนึ่งชิ้น
ครับ ว่ามาเลยครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีแล้วนี่จหนุ่ม
อ่ะอันนี้เรามัดกระเป๋าเราอาจจะใช้มัดกระเป๋าประมาณสองเส้น
เออ ครับ
สองเส้นเสร็จเอ้ยทำไมต้องใส่ลิ้นชักไปอีกเส้นหนึ่งอ่ะ
ครับ
คุณเคยขับรถยนต์ตามพวกรถออกทริปไหมครับ
ทำไมครับ
รถหลายคันนะครับหมอฝากระโปรงหลุดครับ
อ๋อ เกี่ยวไม่อยู่ฝากระโปรงหลุด
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
โอเคโอเค
เฮ้ยฝากระโปรงหลุดเลย
อ่า
step ที่หนึ่งเอาสายเนี่ยรัดฝากระโปรงให้ติดกับรถ
ครับ
พยุงตัวเองไปก่อน
ครับ
step ที่สองถอดฝากระโปรงมาวางบนกระเป๋า
แล้วมัดไป
แล้วมัดไป
อ๋อโอเค
เพิ่งบอกว่า
เคลียร์เคลียร์
เฮ้ย ไอ้นี่ก็มีแล้วแล้วไอ้นี่ไม่ทำอะไร หลายคันนะครับ
ที่ประสบปัญหานี้
นะครับสายเส้นนี้นะครับมีประสบการณ์การมัดฝากระโปรงมาแล้วหลายสิบคัน
อืม
นะครับให้เขายืมตลอดเลยอาจารย์หนุ่มมีมีสายเหลือไหมครับโอ้โหกูรู้มึงต้องหลุดแน่นอน
โอเค โอเค
จัดไป
อ่ะ สายเมื่อกี้เอแอบแอบเห็นมีผ้าคีริ้วถุงมืออะไรต่างๆอ่ะอันนี้ก็ก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องมีอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะโอเค
อ่ะ นะครับ
ผ้าคีริ้วถุงมืออ่ะถุงมือนี่
ถุงมือเนี่ยต้องมีอยู่แล้วตอนเราซ่อมรถเนี่ยนะครับหัวเทียนมันร้อนไงหมอ
อ่ะโอเค
นะครับ
อ่ะนี่
เราก็ต้องมีพื้นฐานอยู่
มีผ้าคีริ้วมีถุงมืออ่ะ
มีถุงมือนะครับ
โอเค อันนี้คือความจำเป็นพื้นฐานละที่เรากองไว้ตรงข้างหน้านี้
นะครับ ไม่ได้เยอะแยะครับ
ครับผม
อย่าขี้เกียจ
อ่ะ
นะครับ
วันนี้วันนี้วันนี้เรา
นานๆออกทริปทีไปให้สนุก
มาพูดคุยกันค่อนข้างครบเลยนะอาจารย์หนุ่มว่าสิ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวในการไปออกทริปพื้นฐานเราต้องมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
อยากฝากอะไรพี่ครับอาจารย์หนุ่มครับสำหรับน้องๆมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ต้องการไปออกทริป
หนึ่งเลยนะครับอย่าคึกคะนอง
ครับ
อย่าคึกคะนองนะครับเราเป็นจักรยานยนต์นะครับ
ครับ
หนึ่งอย่าคึกคะนองสอง
ปฏิบัติตามกฎจราจร
ใช่ครับปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ
ครับอย่างเคร่งครัด
แค่นั้นเองสองอย่าง
ครับ
นะครับเรา
แล้วก็ใช้สติใช้ อะไรต่างๆในการขับขี่
เมาไม่ขับ
อ่ะโอเคอันนี้เรื่องจำเป็นเลยอ่ะสำหรับวันนี้ครับ
นะครับ นะ
โอ้ความรู้ดีๆมากเลยอาจารย์หนุ่มสามเบรกกับ Trip Ready
Tip ready ครับพร้อมแล้วนะครับสำหรับปลายฝนต้นหนาวนี้
ครับผมพร้อมแล้วก็ สำหรับใครที่เตรียมตัวจะไปออกทริปอย่าลืมนะครับดูเทปนี้ก็อุปกรณ์ที่จำเป็นทุกอย่างมีให้เลือกดูกันละ
ครับ
อ่ะนำไปปรับใช้กับตัวเองแล้วก็รถของคุณคุณจะได้เดินทางอย่างปลอดภัยกัน
นะครับ
สวัสดีครับ Scooter Rama ครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศกับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
คงต้องลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆครับอาจารย์หนุ่มครับ
Vespiario นะครับผู้นำตำนานดีๆนะครับ Vespa กลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
Vespa Forever ขับ by เตชะอัมพรนะครับคิดถึง New Vespa คิดถึงเตชะอัมพรครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ฝ่ายขายไว้ให้ครับคุณทอมครับอ่า
บอมไบค์ครับเสื้อผ้าจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับสไตล์ใหม่เท่ตลอดแน่นอนนะครับ
ครับผมแล้วก็
สถาบันกวดวิชากวด
หนังสือ หนังสือหนังสือ
หนังสือ Scooter นอตนะครับนะครับคู่ brother ของเรา
อ่า โอเคพันธมิตรของเราพันธมิตรของเราครับผม
ครับผม
อ่า
สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทนะครับ อยากเป็นนายร้อยมาเรียนกับเราครับ
ครับผมอ่ะวันนี้เต็มอิ่มไปนะครับช่องทางการติดต่อของเราครับอ่า Facebook Fanpage นะครับ Scooter Rama เข้าไปกดไลค์ดูความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ในนั้นครับแล้วก็ติดตามรับชมรายการย้อนหลังนะครับเข้าไปที่ YouTube Channel ของเรา
นะครับพิมพ์คำว่า Scooter Rama เลยนะครับ
ครับ
พิมพ์ภาษาไทยแล้วตาม
รายการภาษาไทยแล้วก็ Scooter Rama
ด้วย Scooter Rama ครับผม
มีให้รับชมกันทุกเทปทุกตอนสาระความรู้ดีๆอยู่ในนั้นเต็มเปี่ยมครับผมสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับกับ
ครับ
Scooter Rama ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับออกทริปให้สนุกนะครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด บอมไบเสื้อผ้ากีฬา custom design บอกความเป็นตัวคุณเองที่แตกต่างทั้งดีไซน์และคุณภาพ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้อง